เนี่ย ไอ้นี่เป็นชั้นเชิงกรใช่ไหม เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เราไม่เอาละเราเอาจะให้มันง่ายเราตรงนี้ แล้วก็สับดีเลยนี่ เนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนกับไอ้เนี่ยมกุฎอะ เนี่ยก็สามด้านเอ้ย ก็ห้าอันเนี้ยเนี่ย ที่ขึ้นไปเนี่ย
อยู่ไงวะ
แม่งเนี่ย
สกอร์เท่าไหร่สกอร์มา
ถ้ามันยาก
อ๋อ
อีเล็กโตเลยเพราะมันไม่โต โอ้ถ้าทำเป็นอย่างนี้ไปวาง ยิ่งยากใช่ใช่
ครับ
เนี่ยซุ้มประตูเราอะซุ้มบนสบกประตูอะ มันเป็น5ยอดนะอีกยอดมันติดเข้าไปในผนัง1 2 3 4แล้วก็5ไอ้ตรงเนี้ยเป็นชั้นเชิงกรอย่างที่คุณนมยศทำอะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเล็กไงมันไม่ได้ไงมันต้องออกแบบใหม่
อืม ครับ
เพื่อจะให้มันเหมาะกับไอ้วิธีเทคนิคปั๊มน่ะ
ก็ให้เหมือนกับไอ้ผู้บาลีป่ะครับ ส่งไม่ส่ง
มันเป็นเหลี่ยม ย่อมุม
อ๋อ
เหลี่ยมก็ทำได้
มันจะฉีกไม่เป็นไรฉีกก็เชื่อมเอาเชื่อมแต้มเก็บเจียแต่ง ถ้าเกิดมันฉีก
อ๋อจะฉีกใช่ไหม
เหมือนกับไอ้ตัว
มันถามว่าไอ้ทรงมันเป็นบาลาลีอ่ะ
ครับ
มันเหมือนอันนี้มากกว่าเหมือนมกุฎอ่ะ เหมือนชฎาน่ะ
เพราะว่านี่ย่อมุมแต่ของไอ้บาลีนี่คือแปดเหลี่ยม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ตรงย่อมุมเนี่ยมันจะขาดตรงที่เป็นรอยฉากเนี่ย
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
ตอนเวลาปั๊มครับ
อ๋อแล้วเอามาต่อตรงนั้นไม่ได้เหรอ
ได้ครับก็เชื่อมต่อตรงนั้นตรงไหนตอนนี้คือไอ้ตัวบาลีที่ทำไป
อ๋อ เออเออ ต่อตรงที่คิดว่ามันจะขาดเอาต่อตรงนั้น
ใช่ครับไม่ตอนนี้ที่ทำไปครับตรงไหนฉีกขาดอะผมไม่สนใจคือผมปั๊มขึ้นมาให้ขึ้นรูปก่อนแล้วเชื่อมเก็บแล้วก็เจียแต่งเอา
เออแล้วก็เชื่อมเออ เออได้นะได้หมดแหละ
ครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างมันอาจจะมองเห็นอาจต้องเก็บงานดี
อืมอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใกล้ตามาก
ๆครับ
กรณีของกระจังตาอ้อยเนี่ย
ครับ
ถ้ามันอยู่ใกล้ตาเนี่ยแล้วใช้วิธีปั๊มเนี่ย มันจะไม่ค่อยมันจะเบลอ ไอเนี่ยต้องคิดมันอาจจะต้องบาง ได้ไหม
ตรงไหนฮะ
ไอตัวเนี้ยที่จะติดบนนี้สิ
มันตัวแค่ไหนครับ
ตัวแค่นี้เองอะ
ใช้ปั๊มเป็นเหมือนปั๊มผ้าครับคุณเป็นพิมพ์แม่พิมพ์เลยครับ
เอาเหรอทำได้เลยเหรอ
ได้ครับเหมือนปั๊มผ้าไปเลย
โอ้ไม่ใช่แบบข้างบนนะ
ไม่ใช่ครับ
เออแบบข้างบนมันบางก็มองใกล้ตามันหยาบไป
ใช่ครับปั๊มเลยอาจารย์จะเอาลายเป็นพระ
ปั๊ม ก็คมคลิปเลยแล้วปั๊มพระ
เส้นผมก็ทำได้นะเอางั้นเดี๋ยวปัด
ก็ได้ครับ ได้ครับ แต่ว่าพิมพ์มันก็จะเป็นคนละอย่างไปแล้วไอ้ตัวนั้นจะเป็น
เออเอออ๋ออันนี้เออที่เห็นปั๊มพระใช่ไหม
พิมพ์ปั๊มเหรียญนะครับ ที่เครื่องที่โรงงานครับ
เออเนี่ยพวกเล่นพระนี่เขามีเนี่ยใช่ไหมเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้ามันถี่ไปอ่ะแล้วปั๊มยากอ่ะ ย่อ8ก่อนแล้วตรงกลางมาใส่ที่หลัง
เดี๋ยวต้องเห็นแบบก่อนครับอาจารย์เห็นแบบ
รู้สึกว่าชั้นเชิงกรยอดทิศน่าจะแค่เนี้ย
เดี๋ยว นึกภาพไม่ออก
เพราะยอดใหญ่มันชั้นเชิงกรที่นู่น
แค่เนี้ย
ใช่อันนี้เขายอดทิศนะก็น่าจะแค่
คุณวิทยา หลังจากหน้าบานแล้วเนี่ยรายการสุดท้ายคือซุ้มประตูจบแล้ว ซุ้มประตูทางนี้4ทางนั้น2ทางนี้ก็คือเหนือใต้เนี่ย ทางนี้2ทางนู้น2เป็น4ใช่ไหมหัวท้ายเป็นอีก2เป็น6หมดแล้ว
Layer มันนูนขึ้นมาจากกำแพงเท่าไหร่ครับอาจารย์
อะไร
ตัวที่จะไปติดครับ
มันลอยตัว มันเป็นยอดลอยตัวนะ
ใช่มันลอยตัวขึ้นมาจากกำแพงเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย ได้ด้านข้างนี้มันลอยตัวไหม จริงๆโดยหลักการลอยตัวสิ
ยอดทิศ ทั้งยอดทิศและยอดประธานเนี่ย
ยอดประธาน
จะลอยเฉพาะ
ยอ
ตั้งแต่เหมขึ้นไป
ดประธานลอยตั้งแต่บัลลังก์เหมขึ้นไปเนี่ย
ใช่บัลลังก์เหม
ลอยขึ้นมาวันนี้เลยส่วนไอ้ยอดบริวารเนี่ยมันลอยตัวหมดเลย
ใช่ครับลอยแต่ว่ายอด
ก็ทำเป็นลอยตัวแล้วไปตั้งชิดผนัง
ไปตั้งทิศ
ใช่ฮะมันลอยขึ้นมาจากกำแพงเท่าไหร่ครับ ประมาณ
ก็ไปชนเลย เพราะว่ามันก็ชนมุมเดียวที่มันไกลสุดอะนอกจากนั้นก็ลอยออกมาแล้ว
อ๋อไม่ผมพูดถึง layer ที่มันเด้งออกมาจากปูนนะครับไอ้ความหนาตรงนี้มันเท่าไหร่ครับประมาณ
ก็ชนเลยไง คุณไม่เข้าใจผม
<laughs>
เข้าใจที่คุณไม่เข้าใจ <laughs> เออ
ผมไม่เข้าใจแน่เลย
ผมมาเข้าใจแต่คุณไม่เข้าใจ
ใช่
คุณเข้าใจเหรอ
เข้าใจ
เข้าใจ
โอเค
ก็เคยเห็นยอดเราจริงไปแล้วเห็นผู้ใหญ่ทำหมดแล้ว
ใช่ มันจะชนจุดเดียวนอกนั้นก็ลอยออกมาแล้วไง
เดี๋ยวไปถาม
<laughs> เอาไปคุยกันเอง <laughs> ส่วนข้างหน้านี่ก็ลอยตัวปกติ
ดูจากรูปของท็อปก็ได้ปะ
ครับ
ก็คือรูปลอยตัวแต่ตั้งชนผนังแต่มันก็ชนแค่จุดเดียวคือจุดที่มันเป็นเกี้ยว
ครับ ฮะ
ปลดอันนั้นหมดก็คือว่าหมายความว่ามัน ขันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
โหนี่ถ้าเกิดเอาเส้นล้มเข้าด้านในนะอาจารย์ประสาทกินตายเลยนะ ที่ แบบเดิมนะลุมเข้านะ นี่มันไม่แบนนะมองระยะหน้าเนี่ย เสาลอยไอ้มุกเด็ดเนี่ย
อ๋อครับ
พอไปเปลี่ยนตำแหน่งเสาอ่ะมันเลยเป็นปัญหาว่า
ก็ต้องก่อให้ชน
ไม่อาจจะแก้ปัญหาใช่ลองก่อใช่ต้องลองก่อดูก่อน
ตอนนั้นอาจารย์ให้ก่อชน ครับ
จะได้เห็นว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนคืออาจจะต้องหดให้มันแป้นอ่ะ เพื่อให้คือให้มัน ให้ทรงมันแป้นเป็นลูกจันทร์มากขึ้นอ่ะเพื่อที่ความต่างระหว่างกระพุ้งกับปลายมันจะได้มาก ไม่งั้นมันยาวๆอ่ะต้องการให้มันป่อง ทีนี้ว่ามันถ้าป่องมาโดยไม่ลดขนาดความสูงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นล้นไขลาล้นมาถึงตับนี้ แต่ไอ้ตับนี้ไม่มีแล้วเนี่ย ไม่ก็ดีเหมือนกันตุดหน้าเนี่ย ซ้อนที่สองเหนือใต้กับซ้อนที่สี่ออกตกเนี่ย ว่ามันต่างกันแค่ไหน
ครับ
ไอ้กรอบแว่นของคุณ แล้วตับสองตับสามเนี่ยสองข้างไม่เท่ากัน ที่ทำแบบไปที่บ้านน่ะ เพราะกรอบแว่นนี่คือตัวคุมตัวมัน พื้นที่ที่เหลือจาก กรอบแว่นนะก็คือตัวพื้นลายนะเพราะนั้นต้อง ชัดเจนตรงนั้นมากไม่งั้นสเปซจะจัดยังไงล่ะนั่นที่เหลืออยู่อ่ะนี่ผมเช็คดูแล้วผมก็ ให้มันขืนเอาเลยอ่ะ
ครับ
มันแปลว่าอะไรทำไมไม่เท่ากันสองข้างคุณเอาด้านนี้เหรอ หรือว่าคนทำไม่เท่ากันวะเพราะมันต่างกันต้อง3 เซนนะ ซ้ายขวา เอาจากด้านนี้ใช่ไหม
ครับ
อันทางนี้ใช้ได้ อันทางซ้ายเราเนี่ยอันทางขวานี่ใช้ไม่ได้
ครับ
หมายความว่ามันหายไปแค่
เล็กหายไป
หายไป
ครับ
ทั้งสองตับเลยนะ
ครับ
แล้วสรุปแล้วส่วนนั้นที่ผมบอกว่าหัวตับมันหนาไปใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะนั้นผมจะสรุปยังไงอ่ะเพราะว่าเขาปั้นแล้วก็บอกเอ้า ตายอ่ะเพราะเส้นข้างนี้มันสำคัญมากเพราะลายมันจะไปเบรก มันทิ้งสเปซเท่ากันนะ ก็เลย เอ้าถ้างั้นทำไงวะ ไอ้ มันมีกรอบ ก็เลยคิดว่างั้นตัดพื้นลายออก แล้วเอากรอบแยกหล่อต่างหาก <laughs> ยุ่งไปอีกนะ เพื่อที่จะจัดว่าแต่ละอันมันทุกด้านมันต้องไม่เท่ากันแน่
ครับ
มันต้องมีแหละมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่ว่าไอ้เนี่ยจะมันใช้กับทุกด้านไง
พื้นลาย
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจครับ
หมายถึงมันจะมีกรอบมันกระบะย่อมุมไม้เนี่ย
ครับ
แล้วก็มีลายอยู่ข้างในเราจะแยกไอ้กรอบที่ออก
ครับ
เพราะกรอบนี่มันสัมพันธ์กับไอ้เส้นถาปัดนี้ไอ้ตัวพวกเสานางแนบเนี่ย
ครับ ครับ
หรือว่ากรอบแว่นเนี่ย ถ้าเกิดแข็งทื่อมาเป็นชุดเดียวกันยัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่สัมพันธ์กับไอ้
จะไม่สัมพันธ์
พื้นที่ใครพื้นที่มันนี้
ครับ
จะยุ่ง เนี่ยสามช่องเนี่ยเหมือนกันหมดต้องทำแบบนี้หมดเลย คือช่องสี่เหลี่ยมลูกฟักเหลี่ยมเนี่ยนะ กับไอ้เศษนะใต้ตับอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นมันทำไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวก็พลาดละ
ตรงช่วงติดฝ้าอาจารย์ให้ที่เคยแจ้งว่าจะสามารถ ที่มีช่องเป็นเงาอยู่ระหว่างตัวกรอบแว่นกับฝ้า
อ้าวก็ผมยังไม่ได้เห็นที่มันสมบูรณ์ไงแล้วที่
ที่ว่า
ใช่
ต้องแบน หัว
ส่วนไอ้จั่วที่ปั้นน่ะคือด้านนี้
ครับ
จั่วใหญ่นะ
ครับใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้กรอบแว่นนั้นต้องอยู่เฉยๆแล้วนะ
ครับ
นี่ความผิดพลาดที่ยังต้องมีอีกกับผมเชื่ออย่างนั้นว่ากรอบแว่นในตัวนี้กับที่ทำไปที่บ้านมันอันเดียวกันไหม เวลาผ่านมือช่างหลายครั้งระยะต่างๆ
ตัวนี้ระยะอันเดียวกันครับอาจารย์ครับ
ส่วนด้าน ตับที่ซ้อนที่สี่เหนือใต้เนี่ยมันต่างกันที่ใบดั้ง หรือว่าต่างกันที่คือ ที่ไม่เท่ากันเนี่ย
ต่างกันที่
ใบด่างความสูง
ความสูงครับ
อ้าว ท็อปเราเช็คได้ไหม
ตอนนี้กำลังเช็ค
สำรวจดูก่อนนะ
อยู่ครับกำลังสำรวจครับสี่มุมครับ
เพราะว่ามันมีลายบางอันอ่ะมันสมมติเราทางด้านเหนือเนี่ยพื้นลายเนี่ยเราจะเอาไปใช้ตะวันตกถ้ามันได้เราจะได้เอาไปใช้ได้เราเปลี่ยนเฉพาะลาย ไอ คือส่วนที่ใช้ได้ก็ยกไปไอ้ส่วนที่จะทำไอ้สายเพิ่มเราก็ทำไปอย่างตะวันตกเนี่ย ไอ้เถาลาย ที่มันเป็นช่อเนี่ยผมจะทำเป็นรูปจะทำเป็นปลาตะเพียน
ครับ
พระเจ้าท้ายสระกับพระเจ้าทรง <laughs> เดี๋ยวจะใช้พื้นลายนี้จะเอาช่อลายเปลี่ยน
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้ามันใช้ได้เนี่ย ถ้ามันต่างกันไม่มากเนี่ยผมก็จะไป ปรับปรุง เอาตอนที่มันเป็น ขี้ผึ้งหรือเป็นบอลอะไรก็ตามใจ
ครับ
คือจัดให้มันพอดีอ่ะ
อืม
ยากนะ
งั้นเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมเร่งเช็คคำนวณองศาขององศาต่างๆแล้วก็ตรง เอาตรงแปรงวงแปรลานและแปรหัวเสา เก็บข้อมูลทั้งหมดทั้งสี่ด้านเพื่อเอามาไอ้นี่กันก่อนดีกว่าครับอาจารย์
ไม่งั้นเดี๋ยวพลาด
เพราะตอนนี้เริ่มเก็บได้เริ่มเก็บทางด้านทิศเหนือใต้เนี่ยก่อนครับ
ไม่ใช่แล้วมันต้องประสานมันต้องสัมพันธ์กับการตัดพื้นลายให้มันเหมาะกับการเทด้วยว่าจะกว้างยาวแค่ไหน
ที่เก็บ
เพราะต้องตัดแยกอย่างเงี้ยอย่างอันเล็กก็ตัดตอนนี้ทำไปแล้วนะคือตัดผ่ากลางเลยก็เป็น4ชิ้นเพื่อจะกระจัดไง ขยับเป่าดอนให้มันจังหวะกับกรอบแว่นมันพอดีเพราะผมเชื่อว่าด้านนี้กับด้านนู้นก็ไม่เท่ากันหรอก
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติ ไม่งั้นอันใหญ่ก็เหมือนกันสามารถจะจัดอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะได้แบ่งชิ้นไปเลย
ได้ครับ
ไขลาเนี่ยเอาสีนั้นน่าจะได้
ครับ นี้ผู้ใหญ่เริ่มหล่อแล้วเลยครับอาจารย์
ทำพิมพ์
ทำพิมพ์เหรอครับ
ไอ้อาร์ตทำพิมพ์อยู่เนี่ย แต่นี้เอาคนทำพิมพ์มาช่วยอีก เพราะว่าไอ้อาร์ตมันทำไม่ทันอ่ะ มัน ล่วง เมื่อคืนก็ล่วงอีกอันนึง เถาก้านลูกมันเป็นฝาละมีปิดเห็นไหมฮะ เห็นไหม ในแต่ละชั้นน่ะที่มันสีสว่างนะฮะนั่นเป็นบัวฝาละมีปิดนะ ตำแหน่งหลังคานั่นน่ะ ก็ขยับขึ้นขยับขึ้น ใกล้กับกลมเนี่ยมันไม่ใช่8เหลี่ยมอาจจะเป็น16เหลี่ยม
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
คือจริงเราต้องการกลมไงแต่ถ้าเกิดคุณบอกถ้ากลมมันทำยากก็จะกลายเป็น10อาร์มเป็น16เหลี่ยม
จริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์ออกแบบมาเลยครับทำได้หมดแหละ
จริงก็ป่ะก็ตัด
<laughs> จริงจริง
ไม่คุณสมยศ
จริงหรือเปล่า
ไม่คุณสมยศก็ตัดเป็นท่อนๆซิเหมือนท่ออ่ะ
ไม่ถ้าเกิดมันไม่ใหญ่มากผมว่าผมจะขุดแบบขุดพิมพ์เลยขุดเหล็กเลยให้เป็นไล่ตรงอาจารย์แล้วก็ปั๊มเคลียร์ครึ่งแล้วก็มาประกบกันก็ทำเป็นป่องๆก็ได้ครับ
ให้มันโค้ง แค่นั้นแหละ อ้าวถ้างั้นจบละ
ฮะ
ใช้วิธีนี้เอา มันก็ไอ้ส่วนไอ้เนี่ยใบอะไรเนี่ยไอ้กลีบขนุนขนุนนี่ก็เป็นพับหมดเลย
ได้ครับ
แล้วก็บัวกลุ่มแปดเหลี่ยมมันก็พับมันก็ได้อยู่แล้วนะ
ฮะ
เอาทั้งนั้นก็ เสาอ่ะเอาเดี๋ยวเอาแบบ เสาด้วยนะท็อป เสาเป็นเสาย่อมุม ไม้12ฐานผมก็ว่าได้นะท็อป ฐานแข้งสิงผมว่าทำได้ แล้วถ้าชอนมีปัญหาเราก็ไม่ชอนไง แล้วถ้าเกิดว่าไอ้พวกลายที่เขาพูดอ่ะไอ้พวกกระจังตาอ้อยกระจังอะไรเนี่ยถ้าพี่ปั๊มแบบพระเครื่องนะโอ้ยิ่งง่ายเลยทีนี้คือไอ้บุษบกเนี่ยมันอยู่ใกล้ตามันจะปั๊มแบบข้างบนไม่ได้ไงไอ้ขั้นจะไปหล่อนี่ก็วุ่นวายมากอ่ะบางทีมันไม่เหมาะนะทำเป็นแบบเล็กน้อยแล้วมันนั่งเรียงเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวกระจังตาอ้อยเนี่ย ปั๊มอย่างที่กรณีเทคนิคที่ว่าเนี่ยโอ้สบายเลยแล้วความหนามันนิดเดียวอ่ะ
ฮะ
อันนี้มันมีความหนาเยอะใช่ไหมหมายถึงว่าพับไปเป็นความหนา
ครับ ใช่ครับ
หลังกลีบมันเยอะไปไอ้นี่เอาแค่ครึ่งเซนเอง
ครับ
พอให้มันมีเนื้อนิดหน่อย เผลอๆยังมองไปถึงไอ้ตัวนาคปักด้วยซ้ำปั๊มได้ไหม ปั๊มสองซีกมาประกบอ่ะ โอ้แต่ว่าไม่ยากนะเพราะว่ามันไม่เท่ากันนะ มันจะทำ มันจะแพงอ่ะ
ฮะ
มันจะเสียค่าพิมพ์เยอะ ไอ้นี่อาจจะหล่อเอาไอ้พวก อย่างกระซุ้มมันแถลงนี่ก็เหมือนกันผมว่าปั๊มได้เลย ถ้าปั๊มแบบเทคนิคที่ว่าเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นกรอบซุ้ม แล้วก็มีใบละกาอะไรเงี้ยขึ้นมาแต่ว่ามันไม่หนานี่บางๆมิติก็นิดหน่อย หัวแปรเนี่ยท็อปหัวแปรลานแปรหัวเสาแปรงวงอะไรเนี่ย
ครับ
มันปั๊มได้อยู่แล้ว ใช่ไหม ปั๊ม
ไปหุ้มมันใช่ไหมฮะ
แล้วก็เอาไปเชื่อมกับตรงสวมเข้าไปดิคือสวมเข้าไปสักคืบอะไรก็แล้วแต่ จนถึงตัวลำยองอ่ะแล้วไอ้ตรงด้าน หน้าตัดเนี่ยก็เป็นรูปดอกไม้ซึ่งปั๊มเอาบางๆ ก็ดีไซน์ไปเลยว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอะไรก็ใส่ไปเลยมันไม่เป็นองค์ประกอบสถาปัตย์อย่างที่เขานิยมทำหรอก แล้วก็พอจบแล้วก็แทนที่จะมีบัวกลุ่มก็ไม่เอาละ เอาโคนปลีมาทิ่มพรวดเลยเนี่ย แต่ก็มีลวด ให้มันยื่นออกมาเพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ไอ้ความบวมของโคนปลีกับเหมซะหน่อยแค่นั้นนะแล้วก็ขึ้นไป